ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ช่วยกัน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด กระดิ่ง ตอนนี้เรามีการติดตามถึง หนึ่งหมื่น คนแล้ว วู้ ดีใจมากเลยครับ ที่เราเรา ที่ขอบคุณมาก ที่ช่วยดูคลิป ช่วยติดตาม ช่วยไลค์ ช่วยแชร์ แล้วก็ช่วยกดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ เราจะ พยายามอัปโหลดคลิปต่อไป วู้ ไปดูกันต่อเลย เกมนี้อาจมีเนื้อหาที่พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ยังไงก็ห้ามลอกเลียนแบบนะจ๊ะ ก็กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาอยู่ใน เกม Roblox กันอีกแล้ววันนี้ก็จะมาเล่น map Car versus Train กันนะครับผม คือ map ที่ฮามาก ฮาจนมีคนดูอะหัวเราะห้าปียังไม่หายอีก นั่นแหละครับ บ้า รถไฟใครลอยได้วะ รถไฟใครมันลอยได้ <laughs> มันคือรถไฟบินใช่ไหม <laughs> นี่แหละครับ ที่เขาว่ากันว่า เกมที่ที่ฮาที่สุดในโลก แล้วรถบัสบ้าบอก็มี รถบัสที่มันกำลังพังเนี่ย ไหมที่กำลังขับ โอ้ โอ้ โอ้ไม่ อือหือ รถ รถแทบจะเละ <laughs> รถแทบจะเละแล้ว ยังขับได้ต่ออีก อืม รถบ้าบออะไรวะ เละแล้วยังขับต่อได้ อือหือป่านนี้เขาเอารถทัวร์มาซิ่งแล้วล่ะ เกมยังไม่มีเสียง เพราะยังไม่ได้สปอนรถไฟ อันนี้คือที่สปอนรถไฟอีกที่หนึ่ง ที่เขากัน ใครวะมันโยนรถไฟมา ใครวะเฮ้ย มันโยนรถไฟมา ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคออกจากรถให้เร็วที่สุด เพราะรถไฟกำลังมากรีน โอเค รถไฟก็จะชนหัวรถทัวร์ให้รถทัวร์ระเบิด กลายเป็นโกโก้ครันช์ เราก็กดเวลาให้มันเป็นตอนกลางคืนหน่อยดี แล้ว ใครวะ มันเอารถไฟมา เฮ้ย มันรถไฟขับได้ ทำยังไงอ่ะ อ๋อ คี บี ดี Train ใช่ไหม ใช่ แล้วเกม ยังเร็ว เร็วมาก เร็วยังกระแฟด ขี่รถไฟ speed up อืม ร้อยสิบเท่านั้น ขี่รถไฟเร็วแค่ร้อยห้าสิบไปที่ train รถไฟขับอัตโนมัติ อย่างเท่อะมีรถไฟขับอัตโนมัติเลยครับ ผมจะ ก็คือ รถไฟมันจอด ได้ถึงสองสถานออีนีไม่เอกนีไม่โทนี่ สถานี ไฟรถ รู้จักไฟรถไหมครับ Speed up โอเคนะ ห้าร้อย ไปเลย รถไฟ ไปแล้วรถไฟ ไปแล้วรถไฟ รถไฟไปแล้ว โอ้โห รถไฟระเบิด ระเบิดอย่างกะขี้ รถไฟทำไมมันเดินนอกบ้านได้วะ นอกรางนะ ยังเดินได้อีก อ๋อ อ๋อ เราตัวล่องหน อ๋อ หรือว่าเราตายไปแล้ว ลองเรส โอ้ นอนเกือกอยู่ที่สถานี ใครว่ามันพาเด็กมันนอนเกือกที่สถานี มันคืออะไร เฮ้อ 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 หัวทิ่มรถเลย ขออุก่อน แบบ อย่างฮา ก็สามารถรับชมได้ที่ ก็สามารถรับชม อี พี สอง ได้ด้วย ที่จริงอันนี้คือ อี พี หนึ่ง อืม เพราะอันนี้คือฮามาก เดี๋ยว เออ รถดิฟ ดิฟ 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 เอิมฉันลองขับรถไปไกลแล้วก็เสกรถไฟมา ปุ้นปุ้น แล้วฉันจะเอารถไฟมาจากไหนอะ อ๋อ ทางมัน แล้วทำไมมีแค่ทางสุดท้าย ที่ไม่มีแม้แต่รถไฟแม้แต่หัวรถจักรเดียว อ๋อ ป่านนี้ รถไฟหายไหมเนี่ย ลองแกล้งรถไฟดู โอเค เสกรถไฟ เออโห รถไฟ ข้างหน้าเป็นถนน แล้วทำไมรถไฟมันเป็นแบบนี้ โอ้โห รถไฟ มันเป็นอะไรไหมครับ คุณเพื่อน เออ รถไฟชนอีก อันนี้คือรถรุ่นใหม่ของประเทศไทย ไม่ใช่หรอมั้ง เป็นรถรุ่นใหม่หรือเปล่าวะ รถแตกแต่ว่ายังขับต่อได้ รถแตกแต่ขับต่อได้ มีใครก็ได้ไหม โอ้ ตรงนู้นมีอะไร มีอะไรไหมหนอ โอ้โห อย่างไวอ่ะ ลอง ที พี to T R A I N มีใครก็ได้มันเอารถไฟบ้าบอออกไปที Speed up forward Speed up เป็นห้าร้อยเป็นหนึ่งพัน พันห้าสิบ สองพันโอเค เดินได้ เฮ้อเฮ้อ เร็วมาก เร็วมาก แล้วก็ รถไฟบ้า รถไฟหนีออกจากบ้านแล้ว ที พี จุด T R A I N โอ้โห ไม่อยู่อะครับ ใครก็ได้ช่วยรถไฟบ้าบอออกไปที ออกไปจับ แบบนี้ให้รถไฟมัน เอว ให้เพื่อน เร็วดิ ไม่ยอมขึ้นรถไฟ อืม รถไฟก่อนเด้อ บาย ร้อยหนึ่ง ลงเร็วเร็วเร็ว เฮ้ย รถไฟขวางทาง รถไฟมันขวางทางทำไมวะ โอ้ โอ้ ทนไหมทนไหม ทนไหม รถไฟ รถไฟ เฮ้ย รถไฟ หลุด หลุดจากรถไฟ อย่างเทพ ใครก็ได้ ช่วยเอาผีบ้าออกจากโลกนี้ทีโอเค ปอนรถไฟ อีกแล้วนะเจ้ารถไฟบ้า โอเค อืม บายเพื่อน อืม รถไฟจะทำยังไง โอ้ <laughs> โอ้ my god ใครก็ได้ แล้ว เกือบเฉียว <laughs> รถไฟ วีวู ฉันจะทำยังไง เอ้ยเพื่อน Speed up นะลูก ห้าร้อยเค เดินไปอย่างเร็ว เร็วมาก <laughs> ตัวเล็กอย่างกระเข้เลย อือหือ Holding bus เหรอ อืม ใครก็ได้ เฮ้ย you're holding by D I E die you dead. Oh my goodness what what the hell I can why Hey what what is this ฉันขอหนีออกจากรางนี้นะ อ้า ขอวิ่งไป ฉันขอวิ่งไปนะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อนรัก เออ รถขยับได้ เฮ้ย รถพ่วงไปเลยเพื่อน รถพ่วงไป โอเค เสร็จแล้วยัง รถไฟนะ รถไฟ ขาดขบวน รถไฟแตกหัก ใครก็ได้แล้วทำไมฉันถึงไม่ได้ขี่รถทัวร์ โอ้โห ทำไมรถเละจัง ทุกอย่างเละจนหมด ฉันไม่รู้สึกอะไร แล้วฉันก็กิ้งมา ฉันได้กินน้ำไหมเนี่ย Sand car spawner เลย Oh my god เออ รถที่ฉันชอบ รถฉันชอบที่สุด โอเค ขี่รถ บึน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  จี เออเออเออ my god อ้าว my god รถไฟไปได้ ไม่ไม่มีใครสามารถทำฉันได้ เพราะฉันมีแต่ barrier ฉันยังมี barrier อยู่นะ จริง ทำไม barrier มันมองเห็น อ๋อ มันเป็นวงกลม ใช่ไหม พัง พังพัง รถไฟก็หยุดเดิน รถไฟเป็นอะไรของมัน ตู้ก็ขาด ตู้ก็เลยขยับเอง รถไฟบ้าโบ รถไฟผี เฮ้ย ทำไมรถไฟมันลอยได้ ดูดู โอ้ my god ทำไมรถไฟมันเป็นอะไรครับ รถไฟลอยได้ มันคืออะไร มันคืออะไรวะ รถไฟลอยอีหยัง รถไฟลอยมาจากอะไรวะ รถไฟดีดรถ รถไฟ ทำไมของมันเดินได้วะ มันก็ลอยได้อีก รถไฟบ้าบอ ลอยได้ด้วย แล้วก็ขยับเองด้วย ดุย โอ้เสียงรถไฟมาอีกแล้ว อืม เคเคเค โอ้ my god ใครมันมาทำอะไรกับฉันเนี่ย ฉันไม่สามารถออกจากรถไฟได้ หมายถึงรถทัวร์โอเคออกได้ละ เมื่อไหร่มีคน รถไฟมันเดินช้าจังวะ อ๋อ ติดกันใช่ไหม อืม โอ้ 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 อืม โอเคอันนี้คือสปอนรถนะ นะพวก รถมันก็จะผ่าน ทำไมรถมันไม่มีการผ่านเลย ให้ก็ขึ้นรถเนี่ย ให้ก็ขึ้นรถหน่อยนะเพื่อน อืม รถพังเอง รถพังเองด้วยเหรอ โอเค ขยับได้ละ อือหือ ทำไมรถมันเป็นบ้าบอ ครับ แล้วมีสะพานพังด้วย สะพานที่เขากำลังโอ้ โดนปุ๊บตายปั๊บไปนะ Spawn train Train spawn รถไฟออกจากสถานีรถไฟ กู โกปาจีน ทำไมมันช้าจังวะ รถไฟช้ามาก เอ้ยมันจะชนรถแล้วนะ อือหือ รถไฟ เป็นอะไรของมัน มันหลุดรางแตกราง หักราง รางหัก รถไฟก็จะพัง โอ้โห โอ้ my god ทำไมเรายังอยู่ยอดได้ Oh my god What the free ก็ ถ้าใคร ถ้าใครชอบก็สามารถติดตาม เป็นช่องตั๊กแตนในตำนานตำนานแล้วก็ขี้หมาในตำนานนะครับตั๊กแตนในตำนานแล้วก็ขี้หมาในตำนานนะครับ สำหรับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้ พบกันใหม่ อี พี สอง โอ้ย บ๊ายบาย สวัสดี สวัสดีครับ